สวัสดีครับ พบกับรายการโชว์สายนาฬิกานะครับ วันนี้ผมมีนะครับ หนังจระเข้แท้2ด้าน ซึ่งทำออกมาสำหรับคนที่ไม่มีห่วงหรือห่วงหาย ราคาตัวนี้อยู่ที่ห่วงละ290 บาท ถ้าซื้อ2ห่วงขึ้นไปเนี่ยจะลดให้500 ถ้า10ห่วงขึ้นไปนะครับ ก็คิดห่วงละ200 บาทนะครับนี่ถ้าใครแบบว่าอยากจะได้เยอะๆก็รวมๆมานะครับ10ห่วงก็เฉลี่ยก็เท่ากับห่วงละ200 บาทนะครับ1ห่วง290นะครับ ขอย้ำ2ห่วงขึ้นไปก็คิด500 บาทนะครับ2ห่วงถึง9ห่วงเนี่ย250 บาท ถ้า10ห่วงขึ้นไป200โอเคมาตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันทำมาจากหนังจระเข้แท้2ด้านเลยนะนี่ให้ดูชัดๆทำจากหนังจระเข้แท้2ด้านเลยเนี่ยผมมาเย็บนะครับ แล้วก็เย็บได้ไขว้ข้างหลังด้วยแข็งแรงเห็นไหมข้างหลังก็เป็นหนังจระเข้นะใครที่ห่วงหายแล้วมีปัญหาเรื่องห่วงเนี่ยสบายใจได้แล้วครับ ต่อไปนี้เราจัดมาให้แล้วครับ ช่องนี้ก็ใช้ชื่อว่า วอชท์ทูวี Studio นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกัน แต่ถ้าใครอยากจะเข้ามาที่ร้านก็เข้ามาลองเลยนะครับ ขับรถเข้ามาลองได้เลย เอานาฬิกาของคุณเข้ามาลอง หรือถ้าจะอยู่ต่างจังหวัด เอาไม้บรรทัดทาบนาฬิกามาทาบหูสายทั้ง2ด้านมานะ แล้วก็วัดความหนามาด้วยก็ดี เดี๋ยวผมจะจัดไปให้เลย อันนี้มีทุกขนาดเลยนะ ผมทำไว้เนี่ยตั้งแต่8มิลนะไอพวก8มิล10มิลคือมันจะเล็กหน่อยนะแต่ถ้า26 28 30มิลเนี่ยมันจะใหญ่ๆอย่างนี้ จะใหญ่ๆเบ้งๆเลยนะครับส่วนสีที่มีก็มีพวกสีดำไหมสีดำสีน้ำเงินเข้มน้ำเงินอ่อน น้ำตาลเข้ม สีเขียวขี้ม้า สีน้ำตาล สีอิฐ สีครีม สีเขียวอ่อน สีแดงก็มีเห็นไหมอันนี้ก็สีฟ้าๆหน่อย แล้วก็สีขาว สีเทา ครบทุกสีเลยครับนี่นะพวกนาฬิกาที่แบบเป็นหนังแท้เนี่ยห่วงมันชอบขาด เพื่อนก็มาซื้อกับผมได้ แต่ต้องบอกว่าพวกนี้ราคาอาจจะสูงนิดนึง เพราะว่ามันเป็นหนังจระเข้แท้นะครับ มันไม่ใช่หนังวัวนะ หนังวัวมันจะขาดง่ายแล้วมันจะมีกลิ่นนะครับ แต่ส่วนที่ผมเอามาทำขายผลิตมาทำเองเลยนะ อันนี้เป็นงานแฮนด์เมดเลยนะ ก็จะราคาก็จะสูงนิดนึงเนาะ แต่รับรองว่าโอเค แข็งแรงทนทาน เข้ามาลองกันได้ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ เราก็ใช้เนี่ยแหละครับ การรีวิวแบบบ้านๆรีวิวนอกสถานที่นะครับ ไม่ได้มีสคริปต์อะไร โอเคครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วอชท์ทูวี Studio ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ